ค่ะนี่ค่ะ แววน้อยดองเองนะคะ อืม ว้าว สวัสดีค่ะ วันนี้แววน้อยจะมาทำกุ้งดองสูตรเกาหลีค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำแข็งลงไปแช่นะคะ ให้กุ้งได้ความเย็นหัวกุ้งจะได้ไม่เป็นสีส้มค่ะ แล้วก็เตรียมน้ำแข็งไว้นะคะ เวลาเราเอาเปลือกกุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่ในกระมังนี้ แล้วก็น็อกน้ำแข็งไว้ค่ะ ก่อนอื่นแววน้อยจะปอกกระเทียมและพริกก่อนนะคะ ใส่ถุงมือไว้ก่อนเลย ใช้กระเทียมกลีบใหญ่นะคะ เราจะได้เอาไปหั่นนะคะ หั่นพริกกับกระเทียมค่ะ กระเทียมนี่จะหั่นซอยบางๆนะคะ พริกก็หั่นเป็นชิ้นบางๆเหมือนกันค่ะ วางขนาดตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ เวลาหมักกับซอสเราก็จะกินกระเทียมไปด้วยนะคะ กระเทียมมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ต้านอนุมูลอิสระค่ะ หั่นซอยพริกค่ะ ซอยเล็กๆนะคะ พริกหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาใส่ไว้ในกับกระเทียมที่เราหั่นเสร็จแล้วค่ะ ใครจะใส่มากใส่น้อยก็ได้นะคะ ถ้าใครต้องการเผ็ดมากกว่านี้ก็ให้ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ หั่นเสร็จแล้วเรานำไปวางไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเรามาแกะเปลือกกุ้งกันนะคะ แล้วก็ผ่าหลังกันค่ะ แกะออกอย่างนี้นะคะ อุ้ย แกะเสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ในกระมังที่มีน้ำแข็งก่อนนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆโลละสองร้อยสี่สิบบาท ที่ซื้อมานี่ครึ่งโลนะคะ ร้อยยี่สิบค่ะ ตอนนี้ก็เอาเปลือกกุ้งออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซาวเอากุ้งออกค่ะ อันนี้มันมันเต็มเลยนะคะ เนี่ยที่ลอยอยู่บนน้ำเลยค่ะ มันหัวกุ้ง นี่คือมันหัวกุ้งนะคะ เราไม่ใช้นะคะ เราเอาทิ้งไปเลย แววน้อยขออนุญาตถอดถุงมือนะคะ เพราะว่าเริ่มไม่ถนัดแล้วค่ะ เราเอาหัวออกนะคะ แล้วก็หั่นด้านหลัง เพื่อที่จะเอาขี้ออกค่ะ เห็นไหมคะ ขี้กุ้ง สีดำเราไม่ใช้นะคะ เราเอาออกเลย หรือใครจะทำอีกวิธีหนึ่ง โดยการใช้ไม้สอดทางด้านหลังนะคะ แล้วก็ดึงขี้ออกก็ได้ค่ะ แต่แววน้อยจะผ่าด้านนี้นะคะ แล้วก็แช่ไว้ทางน้ำในน้ำแข็งนะคะ ถ้าใช้มีดด้ามเล็กแล้วก็จะทำถนัดค่ะ นำกุ้งมาเรียงใส่พยัญชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปหมักน้ำซอสเกาหลีที่เราซื้อมาสำเร็จรูปนะคะ ซื้อได้จากห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ จะใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้แววน้อยไม่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ ให้ ซอสหมักดองของเกาหลีนะคะ เพียงแต่แววน้อยนำมาทำทานค่ะ นี่เราเรียงไปเลยนะคะ จะเอาความสวยงามขนาดไหน เรียงไปเลยนะคะ ถ้าใครต้องการมันตรงหัวกุ้งนะคะ เราจะเอามาดองด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครอยากกินเราก็ดองได้นะคะ ซอสหมักตัวนี้นะคะ เราจะ หมักได้ทุกอย่าง ทั้งปลาแซลมอน ปลาหมึก ปู อาหารทะเลอะค่ะ หมักได้ทุกอย่างเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเนื้อหมูเนื้อไก่ก็หมักได้ค่ะ ตอนแรกแววน้อยถอดถุงมือไปแล้วนะคะ แต่พอจะมาหยิบเรียงใส่พยัญชนะ แววน้อยจะต้องใส่ถุงมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ กุ้งที่เราแช่ไว้หมดแล้วนะคะ ยกออกนำน้ำไปทิ้งเลยค่ะ ก่อนเราจะเทน้ำซอสลงไปนะคะ แววน้อยก็จะนำพริกกับกระเทียมนะคะ ลงไปก่อนนะคะ กระเทียมเยอะมากเลยค่ะทุกคน นี้แววน้อยเรียงกุ้งพริกกระเทียมที่หั่นแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำนี่นะคะ จะมีวันเดือนปีหมดนะคะ แววน้อยใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ วันนี้เปิดใหม่เลยค่ะ เทซอสหมักดองลงไปเลยนะคะ มันปรุงมาแล้วนะคะ มีส่วนประกอบสำคัญหลายอย่างเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราเทให้ท่วมกุ้งนะคะ ดองกุ้งสูตรเกาหลีนะคะ เราใช้วิธีการดอง สามถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อกุ้งนะคะ แล้วเราก็ปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็นำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ส่วนซอสดองเกาหลีนะคะ เหลือเราก็ต้องแช่ตู้เย็นไว้ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ แช่ตู้เย็นทิ้งไว้พอได้เวลาเราก็นำออกมาทานได้เลยนะคะ ยิ่งดองนานยิ่งอร่อยค่ะ เปิดเมนูกุ้งดองนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ กุ้งดองซอสเกาหลีค่ะ นี่นะคะ ได้กินแล้วค่ะวันนี้นะคะ กับเมนูไข่เจียวคั่วแหนมทำเองนะคะตำอร่อยอร่อยนะคะ ส้มตำปูปลาร้าค่ะ แววน้อยซื้อมานะคะ เจ้านี้อร่อยค่ะ ลาบหมูแววน้อยก็ซื้อมา เจ้านี้ก็อร่อยค่ะ ห่อหมกหัวปีใส่หมู เมนูนี้แววน้อยก็ซื้อมานะคะ เพราะว่าวันนี้แววน้อยรีบเร่งค่ะ ก็เลยต้องซื้อมาทานก่อนค่ะ แต่เมนูนี้แววน้อยทำไปเมื่อวานนี้นะคะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน อร่อยอร่อยค่ะ มาดูความฉ่ำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ว้าว น่าทานมากค่ะทุกคน เดี๋ยวแววน้อยจะตักพริกแล้วก็กระเทียมด้วยนะคะ มากินด้วยกันเลยค่ะ หัวแววน้อยนะคะ ใส่ดอกมะลินะคะ ดอกมะลิหอมค่ะ มา มากินกุ้งกับแววน้อยเลยค่ะ นี่ค่ะ แววน้อยดองเองนะคะ อืม เยี่ยม รสชาติอร่อยค่ะ ไม่ได้ปรุงมากมายเลยนะคะพอดีเราได้ซอสหมักเกาหลีที่สูตรสำเร็จนะคะ ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้า อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวชิมอีกคำหนึ่งนะคะ ใส่ข้าวด้วยค่ะ ใส่ข้าวด้วย จะกินกับข้าวกินเล่น หรือกินกับส้มตำกินกับผักเฉยๆก็ได้นะคะ ผักปลอดสารพิษก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ มากินกับแววน้อยนะคะ อืม อร่อยมาก ลูกค้ามาซื้อของพอดีเลยค่ะ มามากินข้าวด้วยกันนะคะ เดี๋ยวแววน้อยขออนุญาตกินข้าวและขายของก่อนนะคะ